ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็วันอะไรนะคริสต์มาส
ใช่ วันนี้วันที่ 25วันคริสต์มาสเราก็จะมาตามเทรนกันนิดนึง
ก็วันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ จริงๆอยากทำเพลงคริสต์มาสทั้งหมดแหละ แต่ว่ามันจะเยอะไปก็เอาเป็นแบบเพลงคริสต์มาสที่อย่างพวกผมเคยฟังหรือเราชอบอย่างเงี้ยจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้จักแหละอยากหาคอนเทนต์แบบ relate กับคริสต์มาสเฉยๆแหละเอาง่าย
บางเพลงมันก็จะไม่ได้ mass เท่าไหร่ หรือว่ามันก็จะเป็นเพลง cover แต่ที่เราชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากขายให้ฟังว่าเออเราเนี่ยมีเพลงอย่างนี้อยู่อะไรอย่างงี้เออก็ตามประมาณนี้แหละคอนเทนต์ไม่มีอะไรมาก
โอเค ของกูน่าจะเยอะกว่าของมึงก่อนเลยก็ได้
ก็ ของผมก็จะเป็นเพลงของ IU เลย ชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะไม่รู้แต่เป็นเพลงของ
อันที่เป็นที่มึงบอกว่ามึงฟังทุกปีอะนะ
IU อ่าอ่าใช่อันนั้นจะเป็นเพลง cover ของ ดีของเดียปะมันชื่อดีดีเอ
เฮีย
อืมมันชื่อดีเอ เป็นเพลงที่พี่ลี่ร้อง เมื่อ
เก้าปีที่
9 ปี10 ปีที่แล้วมั้งจำไม่ได้ละ
เก้าปีที่แล้วอืม
เออ คือตอนนั้นอะที่ได้ยินครั้งแรกอะจะเป็นคริสต์มาสตอน ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณมหก ไม่มหกก็ปีหนึ่งปีสองนั่นแหละจำไม่ได้แล้วว่ามันนานแล้วอะนั่นแหละผมฟัง เพลงนั้นครั้งแรกตอนนั้นแล้วเออรู้สึกว่าแม่งเพลงมันดีมากคือแกหมายถึงแก cover ได้ดีมากเลยอะผมก็แชร์ไปหน้าเฟซแล้วทีเนี้ยทุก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 ปีของวันที่25เออมันก็จะเด้งขึ้นมาในไทม์ไลน์ผมว่าแชร์แชร์ทุกปีทุกปี แต่เดี๋ยวนี้ Facebook เป็นอะไรไม่รู้ไม่เห็น <laughs> ก็เลยไม่ได้แชร์ แต่ทุกปีอ่ะเออมันจะเด้งมาผมก็จะแชร์ออก ก็เป็นเพลงนั่นแหละ ไปหาฟังกันได้ ถ้ายังไม่มีใครเคยฟังมันอาจจะ มันถ้าบางคนไม่รู้จักไอยูก็คงไม่เคยได้ฟังอ่ะแต่เป็นเพลงที่ดีนะครับ ลองไปฟังดูคือ feel good มากๆ เปิดแบบ เปิดตามห้องเงี้ยโอ้โหแบบ ฟินอ่ะ ลองไปฟังดูเพลงนี้ ดี
มันชื่อว่าเพลง24ธันวา
ใช่ <coughs> ก็ต่อไปอีกเพลงก็เป็นของแกเลยของพี่ลี่เองเลยก็ Merry อะไรนะ Merry Christmas อะไรสักอย่างนั่นแหละ ที่ feat กับเอ็มแบ็กอ่ะ นั่นแหละอันนั้นก็ เพลงนี้คิดว่าคนเคยฟังเยอะ เพราะว่ามัน mass ระดับหนึ่งในปีที่ปล่อยออกมา แล้วก็ตามรายการวาไรตี้หรือว่านู่นนี่นั่นเขาก็เอาไปลองเยอะด้วยในปีนั้นนะที่เป็นคริสต์มาสปีนั้น คิดว่าเพลงนี้น่าจะ mass อยู่ก็คงไม่ขายอะไรเยอะ เป็นเพลงที่ดี ผมชอบก็เลยแนะนำ ครับ แล้วก็อีกเพลงหนึ่ง ของผมจะน้อยหน่อย อีกเพลงหนึ่งก็จะเป็น ของ main ผมเอง joyuri เป็นเพลง cover ชื่อไว้ เป็นอันเนี้ยผมไปหาข้อมูลมานิดนึงเป็นวงที่ผมยังไม่เป็นวงที่ ผมยังไม่เกิดเลยมั้ง วงเนี้ย1997อ่ะหรือไม่998อ่ะเป็นปีที่พอดีที่เกิดเลยอ่ะ คือผมไม่รู้ผมไม่รู้จักหรอกวงเนี้ยแต่คือน้องมันเอามาครบแล้วรู้สึกว่าเพราะดี
อ๋ออ๋อโอเค เพลงไว้ของวงฟิเคิลเป็น
อืม
girl group ระดับเอาง่ายๆ
ใช่
gen หนึ่งตำนานอะ ถ้า
อ่า
คนรู้จัก รีเฮลิที่ร้อง 10 Minutes หรือว่า You Go Girl ก็คือวงนี้แหละฟิงเคิล
อืม
เพลงดังเยอะอยู่
ด้วยความที่ นั่นแหละด้วยความที่มันที่ผมไม่ได้เกิดยุคนั้นผมก็ไม่ได้แล้วผมไม่ได้ตามเจนหนึ่งด้วย ก็เลยไม่รู้จักเลยไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่าเออไปหาข้อมูลมาน้องมาน้องร้องเป็นเพลงที่เพราะมาก ตัวเพลงอ่ะเพราะมากแล้วด้วยเสียงของไอ joyuri เองอ่ะมันค่อนข้างจะไปกับเพลงนี้ได้ ก็ถ้าคนไม่เคยฟังก็ลองไปฟังดูเป็นเพลงที่ feel good อีกเพลงหนึ่งสำหรับคริสต์มาสปีนี้ ครับมีแค่นี้เลยของผมมีแค่3เพลง
แล้วต่อมาของผมก็จะเป็นสมัยก่อนจะฟังแบบเพลงเก่าๆเยอะแล้วก็ช่วงตามตึกชมพูเยอะก็จะเป็นเพลงอย่างเพลงแรกก็จะเป็น Show Me Your Love มันจะเป็นโปรเจกต์คริสต์มาสอ่ะของดงบังกับ Super Junior ส่วนใหญ่จะฟังจากพวก Asian Lover อะไรอย่างเงี้ยรายการของทูอ่ะ ก็เคยฟังผ่านๆหูมาบ้างไม่รู้ว่าชอบเพราะอะไรเหมือนกันนะต่อไปก็จะเป็นเพลง Snow Dream ที่ของ SM Town สมัยนู้นเลยสมัยแรกๆเลย10 12ปีที่แล้วเนี่ย10กว่าปีที่แล้วประมาณนั้นแหละเอออันนี้ก็สไตล์เพลงของตึกชมพูมันติดหูไงเมื่อก่อนอ่ะก็เลยชอบเรื่อยๆมาเพลงที่3เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นกันเยอะช่วงนี้ First Snow ของ EXO
ของ EXO ก็ ด้วยความที่ คนกลับมาเล่น TikTok ด้วยยุคนี้คนเอามาทำ challenge กันก็กลายเป็นว่าเพลงนี้กลับมาไต่อันดับหนึ่งในหลายๆชาร์ต แล้วก็ติด top ในchallenge ของ TikTok นู่นนี่นั่นด้วย
ก็ถ้าจำไม่ผิดเหมือนยูนาอิจิจะเป็นคนเริ่มทำ challenge เพลงนี้แรกๆเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะถัดไปก็จะเป็นของ Girl Gen TTS Dear Santa อันนี้ต้องให้ติดอยู่แล้วเพราะว่าโซวอนทุกคนล้วนจะชอบเพลงนี้กันซะส่วนใหญ่ จะพูดรัวๆนะก็ต่อไปก็จะเป็น Red Velvet กับ aespa ที่ของปีที่แล้วที่เป็นใน Beautiful Christmas
เป็นโปรเจกต์
จะเป็นเหมือนโปรเจกต์พิเศษของคริสต์มาสปีที่แล้วที่แบบ ท่อน I Love Winter เนี่ยที่สุดละส่วนต่อไปอันนี้คือ main คนแรกๆของผมเองก็ อีจ่าเจสสิก้ากับเพลง One More Christmas อันนี้จะไม่ได้ว่าเคยฟังที่ไหนแต่ก็น่าจะตอนที่มันปล่อยแรกๆแหละมั้ง ถือว่าจะเป็นแบบเพลงติดหูของเจสสิก้าที่แบบฟังบ่อยอยู่ถัดมาเลยเร็วๆของ BTOB เพลง Winter Tale อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าฟังที่ไหนเลยเมื่อวานนั่งหาแบบเพลงแบบว่าที่เคยฟังเพลงนี้มันฟังบ่อยนะแต่นึกไม่ออกฟังที่ไหนแต่เพลงดีเพลงดีถัดไปจะเป็น TWICE จะมี2เพลงก็คือเพลง Best Thing I Ever Did เพลง TWICE เนี่ย Side Track อะฟังบ้าง แต่ไม่เยอะแต่สองเพลงคริสต์มาสเนี่ยถือว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างชอบอยู่โดยเฉพาะเพลงถัดไปคือ Merry Happy อันเนี้ยวันนั้นเลยนั่งฟังนึกขึ้นได้ว่าทำไมเราไม่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเพลงคริสต์มาสวะอะไรเงี้ยฟังบ่อยมากเลยประมาณนั้นแหละจริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่าตัดออกไปเยอะเพราะว่ามันจะยาวไป
โอ้เยอะมากถ้าให้พูดความจริงคือถ้านับมันตั้งแต่แรกเลยถ้าตามในวงการเคป๊อปเยอะมากเพลงคริสต์มาสมันไม่ใช่แบบสื่อถึงตรงๆก็ ทำในวันคริสต์มาสก็มีเพลงที่ร้องในวันคริสต์มาสก็มีเยอะที่ไม่ได้แบบแต่งมาตรงๆแบบมีเนื้อเป็นคริสต์มาสเลยอะเยอะแยะ คือแบบ feel แบบเพลงหน้าหนาวอะไรเงี้ยเพลงให้มันเข้ากับบรรยากาศ
ไม่รวมพวกเพลง cover คริสต์มาสอะไรดีๆอีกเยอะเลย
เยอะเยอะมากก็ ถ้าเพื่อนๆมีเพลงไหนแบบแนะนำให้เราฟังก็ที่เราไม่ได้พูดไปก็ลองแปะมาได้นะ
คอมเมนต์ได้เลย
เนี่ยเดี๋ยวลองกลับไปฟังดูเพราะว่า เราก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงแบบพิเศษอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ฟังเพลงวงอื่นเท่าไหร่น้อยน้อยน้อยมากที่ฟังนะเพลงพวกเพลงพิเศษตามอีเวนต์อย่างเงี้ย จะฟังน้อย ก็ฝากแนะนำกันมาได้นะถ้าแบบมี
แล้วก็อย่างช่วงนี้เพลงคริสต์มาสของปีนี้ก็ มีของ A Pink มั้งที่เพิ่งปล่อยเพลงอะไรวะคริสต์มาสอะไรไม่รู้ search แป๊บ
โอ้เยอะ เยอะ คือเยอะอะ
คือคลิป cover อะไรได้เต็มไปหมดเลย
ลืมอะ
อ๋อของ A Pink จะเป็นเพลงคริสต์มาส
อะไรอย่าง เมื่อ2 วันที่แล้วว่าเจนนี่ไงรูบี้เจนสโน
เป็น cover เพลง Snow ของอ่านว่าอะไรวะ C อะไรสักอย่าง
คือเห็นนะแต่ยังไม่ทันได้ฟังอะคือมันเยอะมากอะหลายหลายหลาย
ก็
หลายคนคือนั่นแหละตามเทรนเนาะก็ คริสต์มาสอะ
ก็เลยกลายเป็นว่าอาที่มาทำวันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงที่ฟังอยู่แล้วซะเยอะ ทั้งหมดเลยดีกว่าที่ฟังบ่อยๆเนี่ย ประมาณนี้ครับผม ตัดเสร็จน่าจะพอดีอะคริสต์มาสปีหน้า
ก็ยังไง เอ้ย นานไปก็สุขสันต์วันคริสต์มาสครับมันก็ยังไม่สายเกินไปเพราะว่ามันก็เลยมาไม่กี่วัน
ใช่เพราะ
แต่ว่าที่ทำก็คือวันนี้นะวันคริสต์มาสเลยเนี่ยแต่
ตอนเนี้ย
อีกเนี่ย
อีก20นาทีอาจจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วเออก็มาอัดคือจะข้ามวันอยู่แล้ว
แล้วมันก็ merry Christmas ทุกคนเจอกันคลิปหน้าไป
ครับผม
ตอบแยก